อี พี หนึ่งพันแปดสิบ ศาลพิพากษาว่า ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา แปดสิบสาม การจับนั้น เพียงแต่ทำให้ผู้ถูกจับรู้สึกตัวว่าขาดอิสรภาพไม่สามารถไปไหนได้สะดวก ต้องอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงาน ก็พอ ไม่จำต้องใช้กำลังไม่จำต้องแจ้งข้อหาทันที หรือแจ้งสิทธิ์ของผู้ถูกจับหรือ ต้องทำบันทึกการจับกุมก่อน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่ห้าหนึ่งสี่ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พนักงานอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุดโจทก์ นายสอเสือจำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตราแปดทวิ เจ็ดสิบสองทวิ ประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปด สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด และให้คืนอาวุธปืนของกลางแก่เจ้าของ จำเลยให้การรับสภาพ ข้อหาพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนข้อหาอื่นให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดวรรคสอง สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหก อันเป็นกรรมเดียว ผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษ ตามมาตราสองร้อยเก้าสิบหกซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายยามาตราเก้าสิบ กระทงหนึ่ง และผิดตามพรบอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตราแปดทวิวรรคหนึ่ง เจ็ดสิบสองทวิ วรรคสอง และประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน มาตราเจ็ดสิบสองทวิวรรคสอง ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายยามาตราเก้าสิบอีกกระทงหนึ่ง ให้เรียงกระทงลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐาน ต่อสู้ขัดขวางและทำร้ายเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่ ให้จำคุกหกเดือนและปรับ หกพัน บาท ฐานพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควรให้ปรับ สองพัน บาท จำเลยให้การรับสารภาพในข้อหาพาอาวุธปืน เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด คงปรับ หนึ่งพัน บาท รวม โทษจำคุก หก เดือน และปรับ เจ็ดพัน บาท จำเลย ไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน พิเคราะห์พฤติการแห่งคดี เห็นสมควรให้โอกาสกลับตัวเป็นพลเมืองดีต่อไป ให้จำคุก โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด สอง ปี ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ ของกลางคืนเจ้าของ จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด วรรคสอง ให้จำคุก สอง เดือนและปรับ สองพัน บาท ส่วนข้อหาตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหก ให้ยกฟ้อง นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกา วินิจฉัยว่า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่าจำเลย กระทำผิดฐานต่อสู้ ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือไม่ โจทก์มีพันตำรวจโทดอเด็ก สิบตำรวจโทคอควาย สิบตำรวจโททอทงและพลตำรวจบอใบไม้เบิกความว่า ในวันเกิดเหตุ ได้ตั้งด่านตรวจที่ปากซอยประชาอุทิศ หกสิบเก้า แขวงทุ่งคุ เขตราชบูรณะกรุงเทพมหานคร มีรถยนต์คันหนึ่งแล่นผ่านมา พันตำรวจโทดอเด็ก เรียกหยุดและขอตรวจรถ ตรวจค้นรถพบอาวุธปืน และกระสุนปืนของกลาง พันตำรวจโทดอเด็กจึงยึดอาวุธปืนของกลาง และสั่งให้ควบคุมตัวจำเลยไปสถานีตำรวจนครบาลทุ่งคุ โดยจำเลยได้ ขับรถยนต์ออกไปก่อน เมื่อถึงปากซอยประชาอุทิศ เจ็ดสิบห้า จำเลยเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายจะเข้าซอย สิบตำรวจโทคอควายจึงขับรถจักรยานยนต์แซงไปทาง ซ้ายมือไปจอดขวางไว้ที่ปากซอย และชี้มือบอกให้ตรงไป แต่จำเลยพยายามจะขับรถเลี้ยวเข้าซอยและเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของสิบตำรวจโทคอควายล้มลง จำเลยจอดรถแล้ว ลงมาใช้มือบีบคอสิบตำรวจโทคอควาย พูดบอกว่ามึงขวางกูทำไม กูจะเข้าบ้านกู สิบตำรวจโทคอควายจึงถอยออกมา สิบตำรวจโท ทอทงซึ่ง ขับรถจักรยานยนต์เลยไป ย้อนกลับมาแล้วลงจากรถ ดึงชายเสื้อจำเลยให้ถอยออกมา จึงถูกจำเลยชกที่หน้า สิบตำรวจโททอทงจึงกอดปล้ำและ รวบมือจำเลยไว้ พลตำรวจบอใบไม้ จึงยื่นกุญแจมือให้สิบตำรวจโททอทงใส่กุญแจมือจำเลยไว้แล้วได้วิทยุแจ้งพันตำรวจโทดอเด็ก พันตำรวจโทดอเด็กกับพวกจึงมาที่เกิดเหตุ เห็นว่า จำเลยตั้งแต่ถูกเจ้าพนักงานตำรวจขอตรวจค้นรถพบอาวุธปืนจนกระทั่งขับรถออกไปนั้น มีพฤติการในทางก้าวร้าวไม่ยำเกรงต่อเจ้าพนักงานตำรวจซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่ โดยแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่ง เพราะปรากฏจากคำเบิกความของพลตำรวจบอใบไม้ ที่เข้าไปพูดขอตรวจ ค้นรถจำเลยบอกว่าตรวจหาอะไร พลตำรวจบอใบไม้บอกว่าตรวจของผิดกฎหมาย จำเลยพูดว่า อยากเปิด ก็เปิดเอง เมื่อตรวจค้นพบอาวุธปืน ก็ปรากฏจากคำเบิกความของพันตำรวจโทดอเด็กว่า จำเลยเดินเข้ามาหาและแนะนำว่า เป็นเจ้าของโรงงานพลาสติก อยู่ในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบห้า พันตำรวจโทดอเด็กถามว่าทำไมไม่นำหลักฐานใบ พกพามา จำเลยบอกว่าเก็บไว้ในเซฟ พันตำรวจโทดอเด็กจึงบอกให้ ไปสถานีตำรวจนครบาลทุ่งคุก่อนแล้วค่อยให้ญาตินำ ใบ อนุญาตพกพามาดูตอนหลัง จำเลยบอกว่า อาวุธปืนเพิ่งนำมาไม่กี่วัน จะนำไปซ้อมยิง แต่ไม่ได้ซ้อมยิงเพราะสนามปิด จึงไปนั่งดื่มสุราและเบียร์ต่อ พันตำรวจโทโดเด็กได้สั่งให้คุมจำเลยไปจำเลยจึงขับรถออกไปแสดงว่า จำเลยได้แสดงกิริยาอวดเบ่งแก่เจ้าพนักงานตำรวจและรู้ดีอยู่แล้วว่าพันตำรวจโทดอเด็กสั่งให้ เจ้าพนักงานตำรวจควบคุมตัวจำเลยไปสถานีตำรวจโดย พันตำรวจโทดอเด็กมอบอาวุธปืนให้สิบตำรวจโทคอควายไปด้วยกรณีดังกล่าวย่อมถือได้ว่า เป็นการจับแล้ว เพราะ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบสาม บัญญัติว่า ในการจับนั้น เจ้าพนักงานหรือราษฎรซึ่งทำการจับต้องแจ้งแก่ผู้ที่จะถูกจับนั้นว่าเขาต้องถูกจับแล้วสั่งให้ ผู้ถูกจับไปยังที่ทำการของพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจพร้อมด้วยผู้จับ แต่ถ้าจำเป็น ก็ให้จับตัวไป และวรรคสองบัญญัติว่า ถ้าบุคคลซึ่งจะถูกจับขัดขวางหรือจะขัดขวางการจับหรือหลบหนี หรือพยายามจะหลบหนีผู้ทำการจับมีอำนาจใช้วิธี หรือความป้องกันทั้งหลายเท่าที่เหมาะสมแก่พฤติการแห่งเรื่องในการจับผู้นั้น ซึ่งการจับเพียงแต่ทำให้ผู้ถูกจับรู้สึกตัวว่า ขาดอิสรภาพไม่สามารถไปไหนได้สะดวกต้องอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานก็พอ ไม่จำต้องใช้กำลัง ไม่จำต้องแจ้งข้อหาทันที หรือแจ้งสิทธิ์ของผู้ถูกจับหรือต้องบันทึกการจับกุมก่อน ดังจำเลยฎีกาหลังจากที่จำเลยถูกจับแล้ว จำเลยมีพฤติการ ที่พยายามจะหลบหนีจากการควบคุม เจ้าพนักงานตำรวจย่อมมีอำนาจใช้กำลัง ใช้วิธีหรือความป้องกันซึ่งเหมาะสมเหมาะสมแก่การจับตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบสาม วรรคสองแล้ว ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น การที่จำเลยทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานตำรวจเพื่อจะหลบหนีดังกล่าว เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยมาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดวรรคสอง สองร้อยเก้าสิบห้า และสองร้อยเก้าสิบหกอันเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท ซึ่งต้องลงโทษบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบหก แต่โจทก์มิได้ฎีกาขอเพิ่มเติมโทษจำเลย ศาลฎีกาจึงเห็น ควรปรับบทให้ถูกต้อง โดยไม่เพิ่มเติมโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบห้า ประกอบมาตรา สองร้อยสิบสอง พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด วรรคสอง สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหก ให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุด ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบ ให้จำคุก สองเดือน และปรับ สองพัน บาท นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบสาม ในการจับนั้น เจ้าพนักงานหรือราษฎรซึ่งทำการจับต้องแจ้งแก่ผู้ที่จะถูกจับนั้นว่าเขาต้องถูกจับ แล้วสั่งให้ผู้ถูกจับไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ ที่ถูกจับพร้อมด้วยผู้จับ เว้นแต่ สามารถไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบได้ในขณะนั้น ให้นำไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบดังกล่าวแต่ถ้าจำเป็นก็ให้จับตัวไป มาตรา แปดสิบสาม วรรคสอง ในกรณีที่เจ้าพนักงานเป็นผู้จับต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกจับทราบ หากมีหมายจับให้แสดงต่อผู้ถูกจับพร้อมทั้งแจ้งด้วยว่า ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ ที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ และผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความ หรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความถ้าผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการ จับกลุ่มที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวก และไม่เป็นการขัดขวางการจับหรือการควบคุมผู้ถูกจับ หรือ ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด ขอให้เจ้าพนักงานอนุญาตให้ผู้ถูกจับดำเนินการได้ตามสมควรแก่กรณี ในการนี้ ให้เจ้าพนักงานผู้จับนั้นบันทึกการจับดังกล่าวไว้ด้วยมาตรา แปดสิบสาม วรรคสาม ถ้าบุคคลซึ่งจะถูกจับขัดขวางหรือจะขัดขวางการจับหรือหลบหนีหรือพยายามจะหลบหนี ผู้ทำการจับมีอำนาจใช้วิธีหรือการป้องกันทั้งหลายเท่าที่เหมาะสมแก่พฤติการแห่งเรื่อง ในการจับนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยสิบสอง คดีที่จำเลยอุทธรณ์คำพิพากษาที่ให้ลงโทษ ห้ามมิให้ศาลอุทธรณ์พิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลย เว้นแต่โจทก์จะได้อุทธรณ์ในทำนองนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยสิบห้า นอกจากที่บัญญัติมาแล้วให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วย คำพิพากษาและคำสั่งศาลชั้นต้น มาบังคับ ในศาลอุทธรณ์ด้วยโดยอนุโลม